แกพลาดแล้วนะไอ้เสริฐ ที่ไม่ให้ฉันยืมเงิน
หนูวาไม่ร้องลูก
<laughs> สมน้ำหน้าแล้วแหละที่เมียแกหนีใครมันจะมาทนอยู่กับคนอย่างแก
พี่จุ๋มครับ ผมให้พี่จุ๋มยืมตั้งหลายครั้งแล้วนะครับ ไม่ให้ยืมแค่ครั้งเดียว ถึงกับโกรธแค้นผมเลยเหรอครับ
ไม่ต้องมาพูดถ้าแกไม่ให้ฉันยืมเงินหนี้สินทั้งหมดฉันถือว่าเป็นโมฆะ
พี่จุ๋ม ผมแค่คนหาเช้ากินค่ำขายข้าวแกงไปวันๆ ผมไม่มีเงินมาให้พี่จุ๋มหรอกครับ
ได้สาธุฉันขอสาปแช่งแกขอให้แกเป็นพ่อค้าขายข้าวแกงไปตลอดชีวิต
พี่จุ๋ม
จำไว้นะไอ้เสริฐแกทำฉันเจ็บแสบเฮ้ย
สวัสดีครับคุณออม
สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีค่ะ ออมดีใจนะคะ ที่ได้กลับมาสาขานี้อีกครั้ง
นี่ตาเดียวยายบีมพวกหนูรู้ไหม ถ้าวันนั้น ถ้าแม่ไม่ได้คุณออมช่วยไว้แม่ก็คงไม่ได้มาทำงานที่นี่หรอกลูก
หนูรับป้าเข้าทำงานไม่ได้จริงๆค่ะ เพราะอายุของป้าเกินแล้ว
ช่วยรับป้าไว้ไม่ได้เหรอคะเป็นแม่บ้านก็ได้ค่ะนะคะ
ทางโรงแรมรับให้เข้าทำงานไม่ได้จริงๆค่ะ ขอโทษด้วยนะคะคุณป้า
ค่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะขอตัวนะคะ แล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนซื้อข้าวให้ลูกกินเนี่ย
ป้า อย่าเพิ่งไปค่ะ
อะไรเหรอหนู
ทางโรงแรมรับป้าเข้าทำงานแล้วนะคะ ในตำแหน่งผู้จัดการโรงแรมค่ะ
จริงเหรอลูก
จริงค่ะ
ขอบใจมากๆเลยค่ะขอบใจนะ
ยินดีค่ะ
แล้วคุณออมไปเป็นเลขาที่สำนักงานใหญ่เป็นยังไงบ้างคะ
เหนื่อยค่ะ แต่ก็ได้เรียนรู้งานใหม่ๆ สนุกดีค่ะ
เออคุณออมคะ
คะ
หนูจะมีโอกาสมีวาสนาได้ไปทำงานที่สำนักงานใหญ่แบบคุณออมหรือเปล่าคะ
ถ้าได้พี่ไปด้วยนะบีม
มีโอกาสแน่นอนค่ะ แต่ตอนนี้ต้องช่วยกันทำที่นี่ให้ดีก่อนค่ะ
พ่อพ่อเดี๋ยว
อะไรเหรอลูก
มาโรงแรมทั้งที พ่อจะกินปลากระป๋องจริงดิ
จริงเขากำลังฮิตกันทำไมหนูกินไม่ได้
ได้หนูกินได้ทั้งนั้นแหละ
ได้ก็ไป
หูพ่อ
เป็นไงน่าทานไหม
น่าทานค่ะ ตาหนูบ้างล่ะ
อืม อร่อยมากลูก
หืม
โหว้าไม่เผ็ดเหรอลูก
ไม่เผ็ดจ้ะพ่อ
อืมพ่อไม่ไหวหรอก
หนูน่าจะได้เข้าสำนักงานใหญ่นะลูก
ค่ะคุณแม่
เอ๊ะ นั่นลูกค้านั่งกินอะไรอะครับ
นั่นมันปลากระป๋องนี่
เอ๊ะ นั่นมัน ไอ้เสริฐ ว่าไงล่ะไอ้เสริฐ
พี่จุ๋ม
แหม ไม่ได้เจอกันตั้งยี่สิบปีนึกว่าไอ้ยาจกที่ไหนมานั่งกินปลากระป๋องในโรงแรมหรู ที่แท้ ก็ไอ้เสริฐ พ่อค้าขายข้าวแกงนี่เอง
คุณแม่คะ คุณแม่รู้จักลุงเขาด้วยเหรอคะ
<laughs> รู้จักสิเมื่อยี่สิบปีที่แล้วมันทำให้แม่ต้องตกระกำลำบาก เวรกรรมถึงได้ส่งให้มันได้กินแต่ปลากระป๋องนี่ไง
กินปลากระป๋องแล้วมันทำไมเหรอครับ
มันไม่ทำไมหรอกแต่ฉันเป็นผู้จัดการที่โรงแรมนี้ ฉันไม่อยากให้แกกับลูกมานั่งกินปลากระป๋องที่นี่
คุณป้าคะ คุณพ่อหนูมีบุญคุณกับคุณป้านะคะ
อ๋อเหรอหนี้สินของฉันกับพ่อของแกเมื่อยี่สิบปีที่แล้วมันโมฆะไปแล้ว ใช่ไหมไอ้เสริฐ
ผมไม่น่าช่วยเหลือคนอย่างพี่จุ๋มเลยจริงๆ
นี่ เมื่อยี่สิบปีที่แล้วแกทำฉันแสบสวง วันนี้ ฉันจะให้แกแสบสวงบ้าง เอากิน
เรื่องอะไรพ่อหนูต้องกินพ่อไม่ต้องไปกินนะ
ไม่เป็นไรลูก พริกเม็ดนี้ถือว่าเราหมดเวรหมดกรรมกันนะครับพี่จุ๋ม
เยี่ย
พ่อพ่อกินเผ็ดไม่ได้นะ
เป็นยังไงล่ะไอ้เสริฐแสบสวงไหมล่ะ
ก็อร่อยดีนะครับพี่จุ๋มไม่นึกว่าพริกมันจะอร่อยขนาดนี้
พ่อกินเผ็ดได้
ก็ได้แกชอบกินปลากระป๋องนักใช่ไหมฉันจะให้แกกิน
พ่อ พ่อ ไป ไปฉันนะไป
เอาไปกิน
หยุดนะ
คุณออม
พวกคุณทำบ้าอะไรกันเนี่ย
เออคือ
พ่อเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรลูก
คุณออมคะไอ้เสริฐมันทำชีวิตป้าพังตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีที่แล้วค่ะ
ใช่เหรอคะ คุณป้ารู้ไหมคะ ว่าคุณป้าได้ทำงานที่นี่เพราะใคร
ค่ะงั้นไม่เป็นไรค่ะขอตัวนะคะ
ป้าเมื่อกี้เข้ามาทำอะไรเหรอ
เขามาสมัครงานค่ะ
และรับเขาเข้าทำงานหรือเปล่า
เออไม่ได้รับค่ะ เพราะอายุเขาเกิน
ถ้างั้นหนูช่วยไปบอกเขาหน่อยว่าทางโรงแรมต้องการให้เขาเป็นผู้จัดการที่นี่
แล้วหนูล่ะคะ
หนูก็เลื่อนมาเป็นเลขาฉันประจำที่สำนักงานใหญ่
ได้ค่ะ ใครเหรอคะคุณพ่อ
เขาเป็นป้าที่พ่อรู้จักตั้งแต่สมัยหนูยังเด็กอะลูก
จริงเหรอคะเนี่ย คุณพ่อ คุณแม่
คุณแม่ครับ
เก่งเนาะ ทำกับเจ้านายได้ถึงขนาดนี้
พ่อเสริฐฉันขอโทษอย่าถือสาฉันเลยนะฉันผิดไปแล้ว
ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ถือโทษโกรธอะไร เพราะเราหมดเวรหมดกรรมกันแล้ว
หมายความว่า
คุณออม
คะคุณวาลิน
จัดการให้ฉันด้วยนะคะ
ได้ค่ะคุณวาลิน
เรากลับกันเถอะค่ะคุณพ่อ
ไปลูก
พ่อเสริฐพ่อเสริฐ
คุณลุงครับ
คุณลุงคะ นับตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ครอบครัวคุณอย่ามาเหยียบที่นี่อีก
เออคุณออมครับให้โอกาสพวกเราอีกครั้งนะครับ
ขอโทษค่ะป้าขอโทษค่ะ
นะคะคุณออมนะคะ นี่แหละนะ สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมี คือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน
อะไรอ่ะบีม
คุณมิวผู้ชายที่ฉันแชทด้วยเขาชวนฉันออกเดท
โถ่เอ้ยแค่นี้นะทำเป็นตื่นเต้นโถ่
ทำไมอิจฉาเหรอคู่เธอไม่เคยออกเดทกันเลยนี่ใช่ปะ
โถเอ้ยอย่าเพิ่งดีใจไปเลยเขาอาจจะเป็นผู้ชายไม่สมประกอบก็ได้
อ๋อเหรอ จะไปดูไหมล่ะเขานัดฉันเย็นนี้ แต่ไปละห้ามอิจฉานะ
บีมโยกเดียว เย็นนี้กินอะไรดี
อ้าวยายเชิมมาพอดีเลยเย็นนี้เธอไปกับฉันด้วย
ไปไหนเหรอบีม
ไปหาผู้ชายเผื่อคุณมิวเขามีคนขับรถจะได้จับคู่กับเธอไง
ไปเถอะเชิมจะได้ไม่ต้องขึ้นคาน
บ้า กี่โมง
เร็วๆยายเชิม อุ้ย ใส่สูท หล่อด้วยอ่ะ
แหวะ ก็งั้นๆแหละ
มาทำไมไม่ใส่สูทที่หลังใส่สูทด้วยนะ
ไปหลบหน้ารถสองแถวก่อน
ทำไมไม่แสดงตัวละบีม
ไม่ได้ต้องตั้งหลักก่อน คำแรกที่ต้องทักเขาคำอะไรดีอ่ะ
สวัสดียามเย็นไหมบีม
โอ้
โอ้ยยายเชิม
ยยายเชิม
<laughs> ไม่ดีเหรอ
เอาคำนี้ดีกว่าบีม Hi
แกว่าเขาเอารถอะไรมา
ถูก ก็คงเป็นแค่รถกระป๋องนั่นแหละ
สงสัยจะจริงนะ
อิจฉาเหรอ จะกลับไปก่อนก็ได้นะ โลโก้เป็นตารางฟ้าขาวด้วยอ่ะ อ้าวใช่ด้วย บี เอ็ม ดับเบิลยู รถหรูในฝันของฉัน
สวัสดีครับ คุณบีมหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะบีมพี่นัดเดทกับคุณเองนะคะ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
พรุ่งนี้ไปเปลี่ยนรถเลยนะ ฉันจะนั่ง บี เอ็ม
นี่ครับของคุณบีม
ขอบคุณค่ะ บีมไม่มีอะไรจะให้นอกจากหัวใจบีมนะคะ
เราไปดินเนอร์กันดีกว่าครับคุณบีม
เพื่อนๆ กลับเองนะวันนี้
ยินดีด้วยนะบีม
ขอบใจนะเชิมแต่เสียใจด้วยนะเขาไม่มีคนขับรถมาด้วย
ไม่เป็นไรบีม ไปเถอะเดี๋ยวเขารอ
ไปนะ นั่งหน้านะ
เอ่อ คุณบีมครับ เดี๋ยวก่อนครับ
อะไรเหรอคะคุณมิ้ว อย่าบอกนะว่าจะให้บีมขับ บีมขับไม่เป็นหรอกค่ะ
เชิญทางนี้ครับ
เอ่อ เอ่ออะไรน่ะ
เอาละเว้ยคดีพลิกนี่คู่เดทของเธอเอารถสองแถวมารับเหรอเนี่ย
แถมยังถ่ายรูปคู่กับรถคนอื่นเขาอีก
มานี่ดิ ลงมา
ครับ
จะให้ฉันขึ้นไปบนรถสองแถวจริงเด็ก
ครับ
หืม
สะใจเว้ย หยกเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ไปเปลี่ยนเป็นสองแถวมาดีกว่า
ดีเหมือนกันนะ จะได้นั่งเยอะดี
ทำไมเหรอครับ ถ้าผมเอาสองแถวมารับคุณ แล้วมันเป็นอะไรเหรอครับ
เป็นสิ ก็แกมันกระจอก ไม่คู่ควรกับฉันไง ยายเฉิม
อะไรเหรอบีม
มานี่ดิ อย่างแกมันต้องคู่กับยายเฉิม
โอ๊ย ขอโทษค่ะขอโทษ
ไม่เป็นไรครับ
ยายเฉิมฉันหาคู่ให้เธอได้แล้ว เหมาะสมกับเธอดีนะ
คุณครับ ออกเดทกับผมได้ไหมครับ
เออ เออ
อย่าเล่นตัวเลยยายเฉิมเดี๋ยวก็ขึ้นคานหรอก หน้าตาอย่างเธอไม่ได้หาแฟนได้ง่ายๆนะจะบอกให้
ได้ค่ะ ชื่อ ออมสินค่ะ
ออกเดทกันไหมครับ
ได้ค่ะ
แล้วถ้านั่งรถสองแถวไปจะรังเกียจไหมครับ
ได้ค่ะ
เชิญเลยครับ
เอาละเว้ยยายเฉิมมีแฟนแล้วเว้ย
พาออกเดทนั่งรถสองแถวด้วยอะ
ไปครับ รถผมอยู่นู่น เชิญครับ
พี่เดียวเขาเป็นเจ้าของรถจริงด้วย
จริงด้วยยก
เชิญครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยายเฉิมยายเฉิมเอาฉันกลับมานะยายเฉิมเฮ้ย ยายเฉิม นั่นมันของฉันนะฉันเป็นคนติดตาม
สมน้ำหน้า
นั่นน่ะสิ หวังเกาะคนรวย
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ ฉันไม่น่าตัดสินคนที่ภายนอกเลย ยายเฉิม
ครูทุ่มเทกายใจ เพื่อศิษย์นั้นได้อ่านเขียน ครูอดทนภาคเพียรเพื่อมอบวิชา มีบางศิษย์นั้นดื้อซน ทำตนจนครูระอา